อ่ะแล้วก็มาพูดเปรียบเทียบกันว่า แล้วข้อดีของโอดินกับข้อดีของเซตขาวล่ะมันแตกต่างกันยังไง ว่าไปแล้วผมแถมคลิปนี้หน่อยดีกว่านั่นก็คือการปรับคุณสมบัติเจ้าหมาของเราซะหน่อยหนึ่งผมรู้สึกมันขัดตาเหลือเกิน วิธีการปรับคุณสมบัติมียังไงบ้างพี่ ปรับคุณสมบัติมันจะช่วยอะไร สำหรับร้านเติมเกมดีๆนะครับผมแนะนำเป็น Majestic Shop รับเติมเกมราคาถูกนะครับผมราคาก็ตามนี้เลยตามที่เพื่อนๆเห็นเลยนะครับผมไม่ว่าจะเติมเป็นแพ็คใหญ่แพ็คกลางแพ็คเล็กก็ได้รับส่วนลดเหมือนกัน สามารถเติมแบบ ยู ไอ ดี ก็ได้เติมแบบ ไอ ดี Password ก็ได้นะครับผมเติม วี ไอ พี เติมอะไรก็ได้เลยนะครับติดต่อที่ Facebook Majestic Shop รับเติมเกมราคาถูกโทร ศูนย์ เก้า สี่ สี่ สอง เจ็ด หก เก้า แปด ศูนย์ นะครับที่ LINE @majesticshop ครับ เอาละครับ สวัสดีครับ ผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AikQ Channel ฮะ วันนี้เราอยู่กับเกม ROX Next Generation กับช่อง AikQ Channel นะครับ คอนเทนต์สุลต่านเงินใช้ไม่หมด ยังไงก็ใช้ไม่หมดสักทีเพชรมันเหลือเหลือเกิน แล้วก็เลยเพชรมาถลุงกันเล่น ซึ่งวันนี้เราจะมา test ชุดโอดินว่าชุดโอดินกับชุดขาว ร้อยสิบ เนี่ย ตัวไหนมาแรงกว่ากัน ซึ่งจริงๆคำตอบมันรู้อยู่แล้วแหละว่าชุดขาว ร้อยสิบ แรงกว่าอยู่แล้วนะครับผม แต่เดี๋ยวผมจะมาอธิบายรายละเอียดของชุดโอดินกับชุดขาว ร้อยสิบ ให้เพื่อนๆเข้าใจกันอีกทีนึงว่าเอ๊ะเหมาะใส่ตัวไหนนะครับกับผู้เล่นประมาณไหนด้วย Effect Set นะครับชุดโอดินคือทุกครั้งที่เราโดนตีเสียเลือด สิบเปอร์เซ็นต์เราจะตีแรงขึ้น สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์เลยตรงๆเลยนะครับ Final Damage Bonus ตัวนี้นะครับคือแรงขึ้นตรงๆเลย ไม่ได้ไปรวมกับ P-Bo นะ อันนี้ไม่ได้ไปรวมกับ Final P-Bo นะเอออันนี้คือได้เป็น Damage แยกออกมาอีกก้อนหนึ่งรวมทั้งหมด ห้า stack นะครับก็เท่ากับ สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ที่เราจะตีแรงขึ้นนะครับผมมาเดี๋ยวมา test กับชุดตัวนี้ดูก่อนว่า ตอนนี้ตัวละครผมจะใส่ชุดตัวนี้แล้วผมจะตีได้ประมาณเท่าไหร่นะครับปะลองลุยกันดู กด buff ครับ แล้วก็ ลุย นี่คือเซตโอดินนะครับผม บอลออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ แต่ก็ไม่เป็นไรแหละ พอได้แหละ พอได้แหละ โห ดี พี เอส ร่วงจังอะ พอบอลออกไม่ดีแล้วก็ ดี พี เอส ร่วงเกิน ร่วงเกินไปไหมอ่ะ เมื่อกี้ยัง สองพันสี่ร้อย อยู่เลย ตอนนี้เหลือ หนึ่งพันเก้าร้อย แล้ว อ่ะคร่าวๆแล้วกันครับคร่าวๆแล้วกันครับประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย ถึง สองพัน ล้านนะเนี่ย สองพัน ล้านแล้วกันอ่ะ สองพัน ล้านสำหรับการใส่ชุดโอดิน เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนไปใส่เป็นเซตขาวดูนะว่าเซตขาวเนี่ยมันจะช่วยให้แรงขึ้นขนาดไหน อัปเกรดอาวุธยังไม่ทำเหรอครับ ยัง ร้อยแปดสิบ อยู่เลย ใช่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 อัปเกรดเดี๋ยวเอาไว้ทำหลังๆครับมันเปลืองเงินครับเริ่มเปลี่ยนอาวุธเงาหรือเปล่าครับเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วน่าจะเปลี่ยนแล้วนะผมเปลี่ยนตั้งแต่ตอนตอนนู้นแล้วป่ะเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วอย่างนี้แหละครับ damage มันค่อนข้างดิ้นเนี่ยไปใส่ใจเลยฮะมาเดี๋ยวเราเปลี่ยนมาใส่ชุดขาวนะครับซึ่งจริงๆผมผมก็อยากใส่ชุดขาวค้างไว้เลยด้วยซ้ำนะใส่ชุดขาวไปแล้วแล้วก็ อัปเกรดตีบวกโอเคเจาะรูก่อนครับจริงๆไม่ต้องเจาะรูก็น่าจะยืนไหวนะผมมีของเจาะรูปะอ๋อมีเหลือมีเหลือมีเหลือยังไงก็ต้องเจาะอยู่แล้วครับเจาะไปเลย เสื้อผ้าคลุม แล้วก็รองเท้าครับ แต่การ์ดยังไม่ต้องใส่นะครับ การ์ดยังไม่ต้องใส่สืบทอดมาครับ อันนี้จะใช้อัปเกรดแล้วก็ strength เดิมเลยนะครับ อัปเกรดกับ strength เดิมนะครับ แล้วก็เหมือนกันอ่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวนี้อ่านี่อัปเกรดกับ strength เดิม อัปเกรดร้อยสิบ strength strength ตัน strength strength เวลสิบกว่า อันนี้อันไหน อันนี้ปะอัปเกรดตันนะครับ อัปเกรดตัน strength เวลสิบเอ็ดนะครับ เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะใช้ตีบวกสิบสอง จะใช้ตีบวกสิบสองเข้ามา อันนี้จะใช้ตีบวกสิบสองเข้ามา เช่นเดียวกัน ตัวนี้ก็จะใช้ตีบวกสิบสองเข้ามาครับ โอเค เลือดมีล้านสามนะครับ เลือดยังถือว่าน้อยนะ status ใดๆก็เท่าๆเดิมนะครับผม ไม่มีเอาฮีโร่เหรอ เอาใส่สมุดไปแล้วครับ เอายัดสมุดไปละ มันไม่ค่อยมีประโยชน์อะในมุมมองผม ผมมองว่ามันอำนวยความสะดวกในบางบอสในบางตัว แต่มันไม่ได้ทุกตัว ใส่ไปมันก็มันไม่ค่อยได้ damage อะครับ เอ๊ะ ได้ยินเสียง stun ใช่ใช่ใช่ผมถอดออกฮีโร่ออกไง ผมถอดออกฮีโร่ออกใส่เนเรียดแทนครับ ไป อีกสักหนึ่งรอบสำหรับเอฟเฟกต์เซตขาวนะครับ เอฟเฟกต์เซตขาวคือทุกครั้งที่เรากด skill active skill โจมตี skill buff อะไรใดๆก็ตามแต่เราจะได้ Final Damage Bonus สิบเปอร์เซ็นต์สูงสุด สาม ขั้น นั่นก็คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ทุกครั้งที่กด skill แค่นี้ก็เยอะกว่าโอดินแล้ว สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ยังมีตัวเมื่อเก็บครบ สามสิบ ปุ๊บ เราจะตีติด cri เหมือนกับติดเล็กอีกหนึ่งครั้ง คือจะตีแรงขึ้น หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์อีกหนึ่งครั้งเอฟเฟกต์นี้ก็จะเกิดทุกๆห้าวิเกิดหนึ่งครั้งนะครับประมาณนั้นประมาณนั้น เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่ามันจะแรงกว่าขนาดไหน อันนี้ go เรื่องล่าบอสล่างๆ เดี๋ยวจะพูดให้ฟังอีกทีนึงครับ เดี๋ยวขอ test กับตัวนี้ให้เสร็จก่อนนะครับ เอาไม่ได้เปิดหมา โอเค Blessing Rising Sen แล้วก็ ลุยจากเมื่อกี้ได้ สองพัน ล้านต่อวินะครับ แต่อันนี้คือ skill ออกค่อนข้างดีนะ ในมุมผมผมรู้สึกว่าเออ skill ออกดีจัง โอเค run เลย run damage ยาวๆเลยครับ เอ้า เป็นเหี้ยอะไรตายอ่ะ <laughs> เป็นเหี้ยอะไรตายอ่ะ ใส่การ์ดดีกว่า ใส่การ์ด กูจะใส่เซ็ตขาวล่าอยู่แล้วแหละ กูไปไปถอดการ์ดออกมา <laughs> นี่แหละเหตุผลที่เราจะต้องใส่โอดินหรือเปล่าเนี่ยนี่นี่คือเหตุผล นี่คือเหตุผล เดี๋ยวเราค่อยว่าเรื่องรายละเอียดกันอีกทีหนึ่งกูแยกการ์ดนู่นนี่นั่นออกมาก่อน เอ่อ การ์ดรองเท้าเราใส่อะไรดี ใส่อะไร นี่แหละนี่แหละเท้าโอดินเลยเนี่ย การ์ดกูมีทางไปดีปะ การเลือกครบแล้วการปรับปรุงเหรอ การเลือกอะไรก่อนการเลือกอะไรก่อน อ่าปรับปรุง เสื้อ เสื้อ รองเท้า ใส่ก่อน รองเท้า แล้วก็ โอเคเลือดขึ้นมาเป็นล้านเจ็ดครับน่าจะอุ่นใจขึ้นมาอีกหน่อยนึงไอ้เหี้ยเอ้ยโดนครีแตกครับฟาร์มทีเพนตัวที่หัวสะท้อนตายมีวิธีแก้ยังไม่ได้เคยไปฟาร์มเลยครับโดนครีอัดหน้าครับโดนอัดหน้าครีแตกครับไม่ปิดคอมไม่เปิดอมตะตีเหรอครับมันโดน damage ก็ไม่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 ครับผมผมต้องเปิด damage ตีครับเพราะว่ามันเป็นมันเป็นสูตรมันเป็นสูตรของช่องเราเป็นสูตรของช่องเรานี่คือสูตรวิธีการขี้โกง damage เลยนะเว้ยคือเปิดให้บอสตีนี่แหละฮะถ้าบอสไม่ตีเราจะไม่ damage เยอะขนาดนี้ครับเปิดให้บอสตีนี่คือขี้โกงครับการ์ดเยอะจัด ไอ ดี นี้น่าจะซื้อบ้านได้สองหลังครับใส่การ์ด reduct ใส่เลือดไม่ดีกว่าแล้วครับใส่การ์ด reduct ดีอยู่ครับโอเคปะลุยอีกสักทีหนึ่งนะ เปิดมายังเนี่ยเปิดแล้ว Power Velo Line Lightning ครับ โอเคเลยสวยอยู่สวยอยู่ครับรอบนี้สวยอยู่ damage run แบบไหลๆเลย จาก สองพัน ล้านเมื่อกี้จะกลายเป็นเท่าไหร่นะ กับตอนแรกที่เราใส่เซตโอดินที่แบบ วี พี เอส จัดๆมันได้ประมาณเท่าไหร่สองร้อยสี่สิบใช่ไหม สองพันสี่ร้อย ใช่ไหม ดูตอนนี้เป็นเท่าไหร่ ผมว่าประมาณเนี้ย สองพันเจ็ดร้อย น่าจะได้เห็น สองพันหกร้อยห้าสิบ ล้านครับ สองพันหกร้อย ล้านแล้วกันคร่าวๆนะ สองพันหกร้อย ล้านครับก็แรงขึ้นมาอีกอ่ะนี่คือเซตขาวทำให้ตีแรงขึ้นอ่ะแล้วก็มาพูดเปรียบเทียบกันว่าแล้วข้อดีของโอดินกับข้อดีของเซตขาวล่ะมันแตกต่างกันยังไงคือข้อดีของพวกนี้คือมันต่างกันที่ตรงตีบวกนี่แหละครับคือตีบวกของโอดินอ่ะมันจะได้เยอะกว่าบวกสิบโอดินได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ บวกสิบสองอันนี้ได้ยี่สิบสี่เองห่างกันเท่านึงถ้าเกิดว่าบวกเท่ากันนะส่งผลยังไงพวกดีฟพวกอะไรเงี้ยมันได้ใช้เหรอพี่ได้ใช้นะครับสำหรับผู้เล่นที่ล่าบอส tier สูงๆเนี่ยเลือด หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ P Diff Effect เนี่ยต่างกัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แปด สิบสองเปอร์เซ็นต์ อะไรพวกเนี้ยต่างกันเยอะครับสำหรับสุลต่านที่ล่าบอส tier สูงๆอะครับโอดินช่วยให้ยืนได้แต่เซตขาวอาจจะไม่ได้ก็ได้เข้าใจปะพวกบอส tier สูงๆอะโอดินทำให้ช่วยได้ถึกได้มากกว่าครับอืมแต่ถ้าถามว่าบอส tier ล่างๆล่ะครับพี่บอส tier ล่างใส่ของขาวก็ไม่ตายอยู่แล้วฮะแนะนำว่าใส่ของขาวล่าน่าจะสบายน่าจะแรงกว่าครับสำหรับมุมมองผมสำหรับสองเซตนี้นะแล้วแต่เพื่อนๆประกอบการตัดสินใจนะครับใครที่กำลังแบบว่าลังเลว่าเออเราจะทำโอดินมาใส่ดีไหมขี้เกียจตีบวกโอดินจังเลยตัวโอดินเนี่ยไม่ต้องขี้เกียจตีบวกนะครับยังไงคุณก็ต้องตีบวกเมอร์ฟี่อยู่แล้วถ้าเกิดว่าคุณเป็นผู้เล่นคอนเทนต์ เค วี เอ็ม จี วี จี ตีบวกเมอร์ฟี่เดี๋ยวสืบทอดมาโอดินเอาไปอย่างแล้วโอดินไม่ไม่ต้องทำขีดด้วยซื้อมาทำเสร็จปุ๊บได้สองรูเลยอะไรเงี้ยครับโอดินมันก็สบายๆใน part นี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆตัดสินใจเลยว่าจะทำอะไรว่าไปแล้วผมแถมคลิปนี้หน่อยดีกว่านั่นก็คือการปรับคุณสมบัติเจ้าหมาของเราซะหน่อยหนึ่งผมรู้สึกมันขัดตาเหลือเกิน เมื่อกี้เราตีได้เท่าไหร่นะ สองพัน โอ้แต่จริงๆหมาเรายังเวลน้อยนะเราปรับคุณสมบัติไปมันก็อาจจะไม่ค่อยเห็นผลเด่นชัดนะครับแต่เดี๋ยวผมจะลองปรับคุณสมบัติให้เพื่อนๆดูว่าการปรับคุณสมบัติสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันจะทำให้เราแรงขึ้นเบอร์ไหนได้บ้างแล้วกันเราตีได้ สองพันหกร้อย ล้านใช่ปะ สองพันหกร้อย ล้านนะครับมาปรับคุณสมบัติเจ้าหมานี่สักนิดนึงแล้วกันครับเอามาซักทีละห้าขวดเหรอเอาสักสิบคลิกก่อนไป วิธีการปรับคุณสมบัติมียังไงบ้างพี่ ปรับคุณสมบัติมันจะช่วยอะไร ปรับคุณสมบัติมันจะทำให้ status เหล่านี้ครับเปลี่ยนไป ค่าตั้งต้นจะต้องดูในหน้าอัปเกรด ค่าตั้งต้นทั้งหมดเนี่ยครับรวมกันทั้งหมด หก อย่าง มันจะเทียบเท่ากับตัวเลขข้างบนนี้ของเรา get ปะยี่สิบแปด บวก ยี่สิบ บวก ยี่สิบสอง บวก ยี่สิบสาม บวก ยี่สิบเก้า บวก ยี่สิบเอ็ด มันจะเท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า มันจะไม่มีทางสูงไปกว่านี้ ตัวนั้นลด ตัวหนึ่งจะต้องขึ้น ตัวหนึ่งขึ้น ตัวหนึ่งจะต้องลดเสมอนะครับ การที่เราจะแบบให้มันฉีกมากๆเลยเนี่ย มีอันนึง หนึ่งร้อยแปดสิบ เลยได้ไหมไม่มีทาง เพราะมึงผลรวมมึงจะต้องได้แค่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า เท่านั้น เออ แล้วมันก็จะไปเป็นตัวคูณกับเลเวลของสัตว์เลี้ยงอีกทีนึง สัตว์เลี้ยงของเรามีเลเวลเท่านั้นเท่านี้ ตัวคูณก็จะออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์ในหน้านี้อีกทีหนึ่งนะครับ วิธีการที่จะทำให้แบบประหยัดที่สุดก็คือตอน ห้า ดาวครับ มันจะปรับคุณสมบัติโดยการใช้ ห้า ขวด แต่ถ้าเกิดว่าเป็นตอน สี่ ดาว แล้วมีผลลัพธ์อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ มันจะใช้แค่ สี่ ขวด เออ status อาจจะต่างกันนิดหน่อย แต่มันจะถูกกว่า เพราะฉะนั้น trick ก็คือว่าใช้ตอนกำลังจะอัพดาวอะไรเงี้ย แต่ตอนนี้ผมยังไม่มี plan จะอัพ หก ดาวนะสำหรับสัตว์เลี้ยงตัวนี้นะ เพราะว่ามันเปลืองไปหน่อยนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเรามาปรับคุณสมบัติกันดูนะ ตอนนี้มี สามสิบหก ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด นะครับ ที่เราจะต้องใช้คือ P dam กับ P pen สองอย่างนี้อะไรออกมาเอาไว้ก่อน เดี๋ยวปรับสมดุลเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งปรับสมดุลตัวละครค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งวันแล้วก็ไป ได้ haste มา สิบหก แบบนี้ไม่เอา เป็น haste เป็นค่าที่ไม่ได้ใช้ reduc กับ P def ก็ไม่ค่อยได้ใช้ แล้วก็สามารถกดปรับคุณสมบัติต่อได้เลยครับ มี trick ไหมไม่มีครับ ทำใจเย็นๆ กดเบาๆ อย่างเงี้ยได้ อย่างเงี้ยพอได้ ได้ P โบขึ้นมา เจ็ด ได้ P pen ขึ้นมาอีก สิบเอ็ด อย่างเงี้ยพอได้ จากเดิมที่เคยมี ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด สามสิบหก นะ เดี๋ยวผมกดลองลองกดบันทึกดูนะครับ ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด สามสิบ P attack สามสิบหก อันนี้ ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด กดบันทึกไป กลายเป็น จาก สามสิบหกเหลือ ยี่สิบเอ็ด ครับ อันนี้กลายเป็น สี่สิบเอ็ด สี่สิบ กลายเป็น สามสิบหก ดูดีขึ้นครับ แล้วก็ค่า haste ที่เราไม่ได้ใช้ก็ไม่เป็นไร แต่ reduc ขึ้นมาเยอะหน่อย อันนี้อาจจะต้องแก้ออกหน่อยนึงครับ reduc ขึ้นมาเยอะไปหน่อยนึง ก็โอเค ก็แก้ต่อครับ แก้ต่อหน่อยนึงได้ครับ หน่อยนึงได้ครับ อ๋อ อันนี้ถือว่าดีขึ้นครับ ในมุมมองผมถือว่าดีขึ้นนะ P pen เท่าเดิม haste ไม่ได้เพิ่มเติมอะไรขึ้นมา ได้ P โบขึ้นมา ได้ P attack ขึ้นมา ได้ Defense ด้วย Defense มีมูลค่ามากกว่า Reduc ครับ ในผู้เล่นสุลต่านนะ Defense มีมูลค่ามากกว่า Reduc ในผู้เล่นสุลต่านครับ test มาแล้ว เพราะฉะนั้นอันนี้ถ้าเกิดว่าจาก สามสิบหกเปอร์เซ็นต์เนี่ยผมกด save เลย บันปรับคุณสมบัติใช่ไหมครับ กดบันทึกไป กลายเป็น กลายเป็น สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เท่ากัน ดีขึ้น เนี่ย status แบบนี้พอรับได้แล้วครับ คือค่าที่เราไม่ได้ใช้อ่ะมันลงต่ำหมดเลยเห็นปะค่าที่เราไม่ได้ใช้ haste ไม่ได้ใช้ reduc ไม่ได้ใช้ attack ไม่ค่อยได้ใช้ มันลงต่ำหมดเลย เรายึดค่านี้แล้วกดอัปเกรดไปเรื่อยๆก็ได้ ค่าพวกนี้มันก็จะยังสูงนำสูงนำมันจะเกาะความสูงอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยเว้ย ความสูงเรากดอัปเกรดเพิ่มขึ้นไป ตัวนี้ขึ้นกลายเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ พวกนี้จะแปรผันตามผลรวม พวกนี้ก็จะเกาะขึ้นไป เกาะขึ้นไป เป็นอย่างนี้ กดเล่นอีกสักทีดิ อันนี้คือลด อันนี้คือไม่เอา ไม่เอาแน่นอน ไม่มีทางเอาแน่นอนครับ อีกสักทีครับ แต่จริงๆในมุมมองผมอะให้สวยกว่านี้ยากแล้ว ให้สวยกว่าที่เป็นอยู่ตรงนี้ยากแล้วครับ ไม่ควรกดต่อเลยด้วยซ้ำถ้า status ประมาณนี้ควร save แล้ว ควรหยุดแล้วฮะ เนี่ยมันกดไปมันก็ไม่เจออันที่สวยกว่า เห็นปะมันลดลดหมดเลย ไม่มีทางเจอครับ เพราะเท่าที่เป็นอยู่มันก็สวยแล้ว คือคือเหมือนกับมันอาจจะไม่ต่ำไปกว่า สิบห้า เข้าใจปะมันจะไม่ต่ำไปมากกว่านี้แล้ว ถ้าพวกนี้ลงกว่านี้ไม่ได้ นั่นแปลว่าพวกนี้จะขึ้นกว่านี้ไม่ได้ เพราะอย่างที่บอกไปครับ เสียค่าหนึ่งเพื่อที่จะไปเพิ่มอีกค่าหนึ่ง แต่ผมรู้สึกว่ามันจะไม่ต่ำไปกว่านี้แล้วอ่ะสองอันเนี้ย นั่นแปลว่าเราจะไม่มีทางได้ค่าไหนเพิ่ม get ปะปรับก่อน ห้า ดาวคุ้มกว่าใช่ไหมครับ ใช่ครับ ปรับก่อน ห้า ดาวมันจะใช้ สี่ ขวด ตอนนี้ผมใช้ ห้า ขวดไง เออ แต่นี่คือ แต่ก็ไม่เป็นไรไง ผมแบบไม่มี plan จะทำหกดาวไง ก็เลยแบบยังไงมันก็ต้องปรับอยู่ดีครับ status สัตว์เลี้ยง อืมอ่ะมา test กันอีกทีหนึ่งเมื่อกี้ สองพันหกร้อย ล้าน การที่เราปรับคุณสมบัติของสัตว์เลี้ยงของเราขึ้นมาเนี่ยครับ เราจะได้ค่า P dam เพิ่มเข้ามาอีก สิบเปอร์เซ็นต์ P pen อีก สิบเปอร์เซ็นต์โดยประมาณนะ สิบสองถึงสิบสามเปอร์เซ็นต์โดยประมาณนะครับ เราจะแรงขึ้นประมาณเท่าไหร่ อย่างละ สิบสองถึงสิบสามเปอร์เซ็นต์นี้ ก็น่าจะแรงขึ้นอีกเยอะ อีกเยอะ อืม กดไฟฟ้าอยู่ใช่ไหม เฮ้ย แรงขึ้นให้กูเห็นหน่อย มึงอย่าปาแป๊กขนาดนั้นสิ skill ออกไม่ค่อยดีเลย มันปั่นวะมันปั่น มันปั่นแล้วมันจะตีไม่เข้า เอาใหม่ เอาใหม่ อ่ะ โอเค ลุย โอ้ยิงออกไม่ดีเลย ใบธาตุหมด ใบธาตุหมดครับ อีกทีนึง ไปลุย สวัสดีพี่อีครับไอดีระดับนี้หมาต้องสุดแล้วครับห้าดาวไม่พอหรอกไม่แน่มันไม่พอใช่ไหมมันก็ประมาณนั้นครับมันก็ประมาณว่ามันไม่พอแหละแต่หมามันเป็นอะไรที่แพงแบบห้าสิบล้านเพชรชมพูครับกว่าจะขึ้นหกดาวอ่ะมันแพงแบบแพงไม่ไหวอ่ะแพงที่สุดเท่าที่จะมีของแพงขนาดนั้นได้อ่ะห้าล้านเพชรฟ้าอารมณ์ประมาณนั้นครับมันแพงแบบแพงไม่ไหวจริงๆครับมันก็เลยมันรอได้ผมว่าหมามันรอได้ห้าสิบล้านแม่งหนักไปหน่อยอ๋อได้ ดี พี เอส จริงๆมันสมควรจะประมาณเดิมครับคร่าวๆแล้วกันแต่ status ยังไงมันก็ต้องขึ้นอยู่แล้วแหละเออจริงๆมันต้องแรงขึ้นอยู่แล้วแหละแต่พอดีว่ามันรีบปั่นไปหน่อย ดี พี เอส มันก็เลยเช็คไม่ได้แต่ผมแนะนำว่านี่แหละวิธีการทำหมาก็น่าจะประมาณนี้ครับงบในการทำหมาสี่ขึ้นห้าดาวนี่อาจจะประมาณประมาณนะประมาณนะประมาณ แปด เก้า เอ็ม ครับแต่ถ้าจะห้าขึ้นหกเนี่ยต้องมีอ่ะสี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ล้านต้องมีครับมันหนักอยู่เหมือนกันครับแล้วแต่เพื่อนๆตัดสินใจนะสำหรับคลิปนี้ก็จะมีเพจชุดขาวใช่ไหมแล้วก็จะมีอัพหมาให้ดูเนี่ยก็ชอบยังไงก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับผมวันนี้น่าจะเท่านี้ครับสวัสดีครับเจอกัน